จ๋า ว่าไงคะลูก ค่ะ จ๋าว่าไงคะลูก ส้มๆจะเอาอะไรคะลูก ค่ะ จ้า มานั่งข้างๆแม่เหรอคะลูก ค่ะมานั่งข้างๆแม่เหรอคะลูกก็ต้องมานั่งข้างๆแม่ นั่งข้างๆแม่เหรอคะ อืม นั่งข้างๆแม่เหรอคะ อืม นั่งไหนคะ สงสัยขี้สงสัย สงสัยอะไรมากมาย อืม ส้มๆคนสวย สงสัยอะไรคะลูก โอ้โหดูหน้าสิเนี่ย ดูหน้าสิเนี่ยส้มๆคนสวยสงสัยอะไรคะ ไหนคุยสิไหนพูดสิลูก ไหน คุยให้ฟังสิ เขาสงสัยมาก ดูหน้าเขาเอาเรื่องหน้าเขาเอาเรื่องมาก <laughs> โอ้โห ดูหน้าสิเนี่ยลูก น่าเกลียดน่าชังเหมือนกันนะนี่เราอ่ะฮะ ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเทาๆใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะเทาๆก็สวยใช่ไหมคะ เทาๆก็สวย ส้มๆก็สวย สวยหมดเลยใช่ไหมคะลูก มองใคร มองอาจารย์ตังนี่เอง พี่กล้วย <laughs> จ๋า จ๋าลูกใครชื่อส้มๆคะ หนูชื่อส้มๆเหรอคะ นี่ใครเนี่ย นี่ใคร คุณนายสามสี คุณนายสามสีดุมาก เป็นเจ้าแม่แล้วเนี่ย ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ดูสายตา น่ารักมาก หนูขี้สงสัย